แกงหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มใส่ไก่ สวัสดีค่ะ สาวหมวยพาเลาะเด้อจ้ะมื้อนี้พามากินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า แกงใหม่ๆเด้อจ้ะ ร้อนๆ กินกับข้าวเหนียวจ้า มื้อวานนี้ไปได้หวดมา หวดเก่ามันลุ ก้นมันทะลุออก ข้าวเหี่ยหมดเลยจ้ะ มาจ้ะ มากินข้าวเหนียวร้อนๆนำกัน ไก่พันธุ์ บ่แม่นไก่บ้านนะจ้ะ ไก่บ้านหายากจ้า ร้อนๆ อืม แซ่บ หน่อไม้ดอง ใส่ขวดไปจ้ะ ขออนุญาตใส่มือนะจ้า ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม อื้อ แซ่บคักพี่น้อง ซดน้ำ ส้มพอดี หน่อไม้ส้มขวด ล้างน้ำหนึ่งจ้ะ พอดีเลยจ้ะ โอ้ ตอนนี้ พี่น้อง เบิ่งตอนไก่บักใหญ่เลยจ้ะ ใส่หน่อไม้ส้มหลายๆ แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ฟินคักอาหารอีสาน คำใหญ่ๆ โตๆ แซ่บค่ะ ทางหนองคายร้อนร้อนนะจ้ะ แวะมาเล่นมาทักทายกันได้เด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆจ้ะ สาวหมวยอยู่ใกล้บ้านน้ำสวยจ้ะ หนองคาย เป็นสาวหนองคายนะคะ มองคำนี้คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง <coughs> ไก่ไม่ต่อยใหญ่นุ่มๆ ตุ๋นก่อนจ้ะ ตุ๋นให้มันสุกนิ่มก่อนค่อยอั่นเอาหน่อไม้ส้มใส่จ้ะ พอปรุงเครื่องแล้วล่ะก็เอาผักอีตู่ลงแล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ อืม อีกคำหนึ่งจ้ะ คำใหญ่ๆเลยบัดนี้ ใหญ่ของสาวหมวยนั่นล่ะ ส่ำนี้ เอาหน่อไม้ส้มก่อน อู้ย บางพี่น้อง เจาะน้ำ อืม ข้าวเหนียวจุดมือ ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ